ค่ะในช่วงนี้นะคะคุยสบายได้ประเด็นนะคะเรามีภารกิจของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรมาฝากกันนะคะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่กำลังมองหาสถานที่เรียนให้กับบุตรหลานของท่านนะคะวันนี้เด็กตรังไม่จำเป็นต้องไปเรียนไกลถึงต่างจังหวัดแล้วเพราะว่าเรามีทั้งวิทยาลัยมหาวิทยาลัยในระดับอุดมศึกษาที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะจบมาแล้วมีงานทำแน่นอนเนี่ยให้ได้เลือกศึกษาต่อในพื้นที่ด้วยเท่านั้นยังไม่พอนอกจากภารกิจในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแล้วเรื่องของการศึกษาแล้วยังมีภารกิจอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายไปคุยกับท่านผู้อำนวยการไพบูลย์ชาวสวนศรีเจริญผู้อำนวยการวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังสวัสดีค่ะผอ.คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเราตั้งใจจะคุยกับผอ.มาตั้งนานแล้วยังไม่เคยมีโอกาสเลยวันนี้เราจะได้รู้จักวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรเพิ่มมากขึ้นวันนี้เราจัดการเรียนการสอนแบบไหนยังไงมีคณะวิชาอะไรที่น่าสนใจบ้างคะอาจารย์
ครับก็ผมจะเรียนในเบื้องต้นนะครับ วิทยาลัยเราก็เปิดมา เป็นลำดับสองของภาคใต้
ค่ะ
ลำดับแรกคือที่จังหวัดยะลา
ค่ะ
ลำดับที่สองคือที่นี่นะครับก็เปิดมาได้ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดการเรียนการสอนอยู่ สอง สี่หลักสูตร
ค่ะ
เป็นหลักสูตรปริญญาตรี ทางด้านสาธารณสุขศาสตร์
อืม
สาขาวิชาทันตสาธารณสุข
ค่ะ
กับสาขาสาธารณสุขชุมชนนะครับแล้วก็
อืม
ระดับประกาศนียบัตรสองปีก็มีสาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรม กับสาขาวิชาปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์นะครับแล้วก็ในปีหน้าเราก็จะเปิดหลักสูตรปริญญาตรีทางด้านการแพทย์แผนไทยซึ่งเป็นหลักสูตรสี่ปีเพิ่มอีกหนึ่งหลักสูตรนะครับ แล้วก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าปีหน้าเนี่ยเราเป็นศูนย์ สำหรับการจัดการศึกษาทั่วไป สำหรับเด็กปริญญาตรีซึ่งจะมีเด็กมากขึ้นอีกประมาณ ประมาณ รวมกับวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีแล้วประมาณ หนึ่งพัน คนคือเรียนในหมวดการศึกษาทั่วไปคือคือคือวิชาสำหรับเด็กปีหนึ่งนักศึกษาปีหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะเรามีสถานที่ที่เหมาะแล้วก็มีครูบาอาจารย์แล้วก็รวมทั้ง อย่างที่ท่านพิธีกรได้ได้ได้พูดไปแล้วนะอย่างท่านผู้ดำเนินรายการได้พูดไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ว่าเรามีสถาบันการศึกษาในจังหวัดตรังเนี่ยหลายแห่งดังนั้นที่นี่เหมาะที่สุดสำหรับบรรยากาศและ ความพร้อมทางด้านวิชาการนะครับ
ค่ะเราเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถ้าดิฉันจำไม่ผิดใช่ไหมคะวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรผลิตบัณฑิตไปแล้วหลายต่อหลายรุ่นเพราะฉะนั้นวันนี้หลักสูตรที่เราเปิดสอนอยากให้อ่าท่านผอ.ได้ชี้แจงรายละเอียดให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะรวมไปถึงเด็กๆที่ติดตามเราว่าเออนะถ้าเกิดว่าอ่าเรามาเรียนด้านนี้ ตลาดการตลาดที่จะรองรับเรื่องของการมีงานทำที่มั่นคงเนี่ยมีอะไรตรงไหนอย่างไรกันบ้างและคุณสมบัติของเด็กที่จะเข้าเรียนที่เราเนี่ยจะต้องเป็นยังไงคะผอคะ
ก็ถ้าพูดถึงในเชิงของการทำงานเนี่ย พอดีเป็นวิทยาลัยที่จะผลิตเด็กตามความต้องการผลิตนักศึกษาผลิตบัณฑิตเนี่ยตามความต้องการของกระทรวงสาธารณสุข
อืมค่ะ
ดังนั้น ดังนั้นเด็กจะได้จำนวนมากน้อยนะขึ้นอยู่กับโควต้าที่รับการจัดสรรจากจังหวัด
ค่ะ
ดังนั้นก็เป็นเหตุที่ทำให้เรารับประกันได้ว่าคนที่มาเรียนเนี่ย ก็ ที่ผ่านมาก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ครับคือทำงาน
นะคะเพราะว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือเอาง่ายๆคือผลิตบัณฑิตตามความต้องการของตลาดแรงงานเลยเขาต้องการเท่าไรเราก็ผลิตไปเท่านั้น
ครับครับ ครับ
เพราะฉะนั้นน้องๆที่ไปเรียนที่นี่ไม่มีตกงานแน่นอนเลย
ครับ
นะคะหลักสูตรแรกสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตสาขาสาธารณสุขชุมชนตรงนี้ทำงานเกี่ยวกับอะไรไปอยู่ตรงหน่วยงานไหนอะไรได้บ้างคะผอ
ครับสำหรับสาขาสาธารณสุขชุมชนเนี่ยก็พัฒนามาจากพนักงานอนามัยเดิมนะฮะ
อ๋อ
ซึ่งจะทำงานที่ ปัจจุบันเรียกรพสตหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซึ่งเดิมก็คือสถานีอนามัยเป็นหลักใหญ่ท
ค่ะ ค่ะ อื
ี่
ม
นักศึกษาจะไปปฏิบัติงานที่นี่ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการป้องกันส่งเสริมสุขภาพควบคุมโรคนะครับแล้วก็การรักษาพยาบาลเบื้องต้นตามขอบขอบเขตที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับ
อืมค่ะนะคะเป็นเจ้าพนักงานอ่าด้านสาธารณสุขอยู่ตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดูแลตรงเนี้ยนะคะอ่ากลับไปนี่จบไปเนี่ยมีงานทำแน่นอนแล้วด้านทันตสาธารณสุข
ครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะก็จะอยู่ตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและโรงพยาบาลชุมชนนะครับก็
ค่ะอืม
ให้การส่งเสริมสุขภาพทางด้านช่องปากนะครับการควบคุมดูแล แล้วก็รักษาเบื้องต้นเกี่ยวกับโรค ทันตะ
เกี่ยวกับทันตกรรมเลยอืมค่ะนะคะก็แยกอยู่สองคืออันนี้คือสองหลักสูตรในระดับปริญญาตรี
ครับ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  ครับครับ
ซึ่งเดี๋ยวปีหน้าจะมีเรื่องของแพทย์แผนไทยเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกเลยเพราะว่าแพทย์แผนไทยนี่มีชื่อเสียงมากนะคะอ่าในส่วนของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรพร้อมกับคลินิกทันตกรรมด้วยแต่ว่าเรามาดูกันที่หลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง
ครับครับ ครับครับครับ ครับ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 
ใช่ไหมคะ มีเห็นเมื่อเมื่อครู่นี้ผอบอกว่าเทคนิคเภสัชกรรม
ครับ
ค่ะตรงนี้เป็นยังไงคะ
ตรงนี้ก็จะไปเป็นเหมือนผู้ช่วยเจ้าพนักเอ่อเหมือนผู้ช่วยเภสัชกร
เภสัชอืม
ครับอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆที่ตามห้องยาของโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาล
อืมค่ะ
ทั่วไปนะครับ
ค่ะไม่ใช่เภสัชกรนะคะแต่ไปเป็นเหมือนเป็นผู้ช่วยแล้วก็ปฏิบัติงานก็อยู่ในห้องห้องยา
ครับครับ ครับครับครับ
นะคะของโรงพยาบาลต่างๆนั่นเองนะคะอันนี้สำหรับคนที่แบบอ่าต้องการเร่งรัดหรือว่าด้วยข้อจำกัดบางประการที่แบบเออไม่สามารถเรียนต่อสี่ปีได้ฉันต้องเอาเร่งด่วนแล้วล่ะสองปีใช่ไหมคะผอ
ครับครับ ครับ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 
ตรงนี้นะคะเทคนิคเภสัชกรรมแล้วไอ้อีกอันหนึ่งอะไรนะคะปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์
ครับครับอันนี้ก็คล้ายๆเร่งรัด เหมือนพยาบาลนอกสถานที่คือช่วยผู้ป่วยฉุกเฉินแต่นอกสถานที่
อาเป็น อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเป็นหลักใหญ่ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแต่เขาสำคัญมาก
ค่ะ
เพราะว่าคนจะเสียชีวิตหรือไม่เสียชีวิตจะพิการไม่พิการเนี่ยต้องถ้าได้รับการช่วยเหลือที่เร็วเนี่ย เขาจะรอดปลอดภัยนะครับ
อืมค่ะ
คนที่มีมีมีบทบาทสำคัญโดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายผู้เจ็บป่วยนอกสถานที่นะครับ
ค่ะ นะคะ เป็น อ่า การปฏิบัติการด้านฉุกเฉินทางการแพทย์
ครับครับ
นะคะ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นถ้าเกิดว่าดีแล้วโอกาสอัตราการรอดชีวิตก็สูง
ครับครับ ครับครับครับถูกต้อง
อืมค่ะนะคะ นี่คือหลักสูตร สอง ปีที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดตรังของเราเปิดสอนกันอยู่ในขณะนี้ แล้วก็หลักสูตร สี่ ปีทันตสาธารณสุขกับสาธารณสุขชุมชนนะคะ แล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวมีแพทย์แผนไทยเพิ่มเติมเข้ามา ทีนี้พอพูดถึงแพทย์แผนไทย คลินิกแพทย์แผนไทยของทางวิทยาลัยเนี่ย โอ้ มีชื่อเสียงมากเลย แล้วก็ได้รับการยอมรับด้วย เราเปิดให้บริการเรื่องของแพทย์แผนไทยมานานแค่ไหนแล้ว แล้วปัจจุบันเนี่ยการให้บริการของเรามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาจากเดิมบ้างคะ ผอ.
ก็เปิดมาประมาณสัก สี่ห้า ปี แต่ที่อาคารที่ข้างหน้าที่สวยๆที่เสร็จเนี่ยก็อาจจะสัก สองสาม ปีนะครับ
ค่ะ
ก็นอกจากการแพทย์แผนไทยนี่ก็ขอทำความเข้าใจในเบื้องต้นว่าไม่ใช่มีเฉพาะการนวดนะครับ
ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องการรักษาด้วยด้วยยาด้วยอะไรทั้งหลาย
อืม
แล้วของเราเนี่ยจะมีการดูแลหลังคลอดด้วยนะฮะหลังคลอด้นะ
โอ ค่ะ
แล้วก็ยังมีสปาเสริมสวยอะไรทั้งหลายเนี่ยมีทั้งนั้นฮะ
อบซาวน่า อบไอน้ำอบสมุนไพรมีหมดเลย
มีครับมีครับ มีครับ มีครับ
นะคะ นอกจากนั้น อ่า อ่า เขาเรียกว่าเหมือนเป็นวิถีแพทย์แผนโบราณไหมคะ ที่ผู้หญิงพอคลอดบุตรแล้วมันต้องอยู่ไฟ
ครับครับ
อันนี้เราก็มีคอร์สให้
มีครับมีครับ
เรียบร้อยเลยให้บริการแก่ใครได้บ้าง
ครับ
แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายเป็นยังไงคะ ผอ.
ก็ค่าใช้จ่ายนี่ก็เก็บตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุข คือถ้าคนมีสิทธิ์เบิกก็เบิกได้
ค่ะ
คือกำหนดเลยว่าถ้าอบประคบอะไรทั้งหลายในราคาเท่าไหร่
อา
จริงๆก็ราคาไม่แพงก็ราคากระทรวงสาธารณสุขนะที่กำหนด
อืม ค่ะเบิกจ่ายตรงได้เลย
อ๋อพอดีของเราอาจจะอาจจะมีข้อจำกัดนิดหนึ่งตรงเบิก
สำหรับข้าราชการ สำรองไปก่อน
ถ้าสำรองไปจอด
อ๋อ ค่ะไม่มีปัญหา
ไปก่อนนะ
อันนั้นค่อยเอามาเบิกได้
ครับครับ ครับครับ
ข้าราชการเบิกได้ค่ะ คุณผู้ฟังขา ในขณะที่ประชาชนทั่วไปก็คือ ร ค่าใช้จ่ายก็เหมือนคุณไปโรงพยาบาลรัฐ
ครับครับครับ
ทั่วๆไปไม่ได้สูงนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้มีเฉพาะนวดแผนไทย
ครับ
อบซาวน่า อบไอน้ำ อบสมุนไพร รักษาด้วยยาแผนไทย
ครับถูกต้องครับ
ค่ะนะคะ ตอนนี้คนไปใช้บริการมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ?
ถือว่ามากเลยครับต้องต้องต้องโทรศัพท์ไปจองคิวนะฮะ
อ๋อ จองคิวล่วงหน้าด้วย
ครับครับครับเพราะมันมันอย่างนี้ถ้าจองคิวล่วงหน้านี่ก็มันสะดวกไม่ต้องไปคอยด้วยจะได้ไปถึงก็ได้รับบริการเลยนะครับอันนี้ก็ก็จะสะดวกดีนะครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ ค่ะ นะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรตรัง ถือว่าเป็นการ อ่า แบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลศูนย์ต่างๆด้วย
ครับครับครับ
นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ อ่า คนก็ หันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ เรื่องของสมุนไพรไทย ทีนี้ไอ้วัตถุดิบต่างๆล่ะคะ ผอ.เราเอามาจากไหน เรามีการส่งเสริมในพื้นที่ของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรให้ อ่า ปลูกพืชสมุนไพร หรือว่าไปส่งเสริมชาวบ้านซื้อจากชาวบ้านกันมา ที่จะเป็นวัตถุดิบที่เอามาใช้ใน
แม่ ครับครับครับแม่ติดเป็นประเด็นที่คิดไว้แต่ตอนนี้เราเราจะสั่งวัตถุดิบจากเอ่อแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับ
การนวด อ๋อ
สำหรับการที่ปลูกในภายในวิทยาลัยนี้ก็เป็นแค่เป็นตัวอย่าง
ค่ะอ๋อ
เฉยๆยังไม่สามารถเอามาทำในเชิงการค้าหรือมาใช้ได้มากๆนะครับ
กันอืมค่ะ
ส่วน ที่จะไปเชื่อมโยงกับชาวบ้านเนี่ยคิดว่าอนาคตเนี่ยเราต้องทำนะครับเพราะจะต้องควบคุมตั้งแต่กระบวนการผลิตจนกระทั่งได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนั่นเป็นเรื่องอนาคตที่คงไม่ไกลนะครับถ้ายิ่งมีหลักสูตรในปีหน้านี้น่าจะ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้ใช
ดำเนินการได้อย่างรวด่เร็วครับ
ค่ะ ทีนี้หลักสูตรในปีหน้าแพทย์แผนไทยเรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนยังไง แล้วก็เปิดเป็นปีแรกด้วย จำกัดจำนวนนักศึกษาไหมคะว่าจะรับแค่สักเท่าไร
อ๋อแผนการรับนี่ห้าสิบคนครับ
ห้าสิบคน
ก็ตามโควต้าที่ตามจังหวัดต่างๆต้องการเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
แต่แพทย์แผนไทยนี้อาจจะมีลักษณะพิเศษนี่นี่คือคาดการไว้
ค่ะ
อนาคตอาจจะไม่จำเป็นต้องทำงานในภาครัฐเสมอไปนะครับ
อือฮึ
เพราะเขาสามารถจะไปส่งเสริมสุขภาพด้านข้างนอกด้านสปาหรืออะไรที่เกี่ยวข้องเสริมสวยเรื่องความงามเรื่องอะไรสามารถไปประกอบอาชีพอิสระได้นะครับ
ค่ะ เขาไป คือเขาไปทำธุรกิจของเขาเองได้เลย
ใช่ใช่ครับครับ
ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจหรือ เอ๊ะ คิดว่าฉันชอบนะ อยู่กับเรื่องแบบนี้ บางคนนี่ชอบไปสปามากเลยนะคะ บำบัดความเครียดได้อีกต่างหาก ก็อาจจะไปเรียนนะคะ เพื่อที่จะได้รับองค์ความรู้มา แล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเอง เปิดร้านสปา ร้าน อ่า ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ เรื่องแพทย์แผนไทย
ครับ
อะไรพวกนี้ ห้าสิบ คนเท่านั้น เราจะเปิดรับกันเมื่อไหร่อะไรยังไงคะ ท่านผอ.คะ
ถ้าโดยทั่วไปนะฮะสถาบันพระบรมราชชนกนี่ก็จะจะเปิดรับประมาณปลายปลายปีปลายปลายปี ปีนี้โทษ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 ผมผมพูดผิดไป
ปีนี้ ค่ะ
คือจะประมาณต้นต้นต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืมต้องติดทำ
ปลายปีหกสาม
อา ติดตามข่าวสารไว้ใกล้แล้วใกล้แล้วนะ
ก็จะถึงอยู่แล้วจะถึงอยู่แล้วครับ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 
อ่า เด็ก ๆ ที่จะเรียน ผู้ อ่า คนที่จะเข้าไปเรียนที่เราต้องสายวิทย์อย่างเดียว
อ๋อครับครับพอดีเราจำกัดต้องสายวิทย์ครับครับครับ
ใช่ใช่ไหมคะเอ่อต้องเป็นสายวิทย์อย่างเดียวนะคะ
ครับ
น้อง ๆ ที่สนใจลองดูนะคะ ลองพิจารณากันดู แล้วก็ติดตามข่าวสารไว้ให้ดี ๆ ช่วงปลายปีนี้ต้นปีหน้านะคะ อ่า เราจะเปิดรับสมัคร เดี๋ยวยังไงจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังของเรามีความพร้อมมากเลยในทุกๆด้าน อีก อีกคลินิกหนึ่งที่ได้รับความนิยมเหมือนกัน คลินิกทันตกรรมค่ะท่าน เปิดมานานแค่ไหนยังไง
ครับครับ
แล้วตอนนี้มีบริการอะไรบ้างคะ
โอ้ถ้าคลินิกทันตกรรมของเรานี่ เปิดมานานมากนะครับนานพอๆกับที่ก่อตั้งวิทยาลัยนะฮะนานมากนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วตอนนี้มันสะดวกไม่ต้องเข้าไปรับบริการข้างในลึกๆจะอยู่ในอาคารเดียวกับอาคารแพทย์แผนไทยที่เห็นอยู่ติดกับถนนเลยถนนตรังกันตังนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ก็อันนี้ก็เหมือนกันก็จะมีบริการก็โทรเข้าไปนัดก่อนจะได้ไม่ต้องไปคอยนานนะฮะ
อืม ค่ะ นะคะ ซึ่ง อ่า เมื่อวานก็มีกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จย่าด้วย
ครับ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 
นะคะวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ เมื่อวานเขาทำฟันฟรีกันนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามคลินิกทันตกรรม วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณนะคะ
ครับขอขอเรียนเพิ่มเติมอีกนิดคือคือบางคนอาจจะเข้าใจว่าสงสัยให้นักศึกษามาทดลองทำอันนี้ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าบริการอันนี้เป็นบริการที่เป็นอาจารย์ให้บริการนะครับมันคนละส่วนกับที่เด็ก
ค่ะ ค่ะ อืม ไม่ใช่นักศึกษานะคะทั้งเรื่องของบริการนวดแผนไทย
ไม่ใช่นะครับ
อาจจะมีน้องๆนักศึกษาเหมือนไปฝึกงานไปฝึกประสบการณ์อยู่ด้วย
ครับครับครับ
แต่ว่าบุคลากรที่ดำเนินการตรงนั้นทั้งหมดนะคะ เป็นมืออาชีพเลยเป็นตัวอาจารย์เลย
ครับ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  ครับ
นะคะ ทั้งคลินิกทันตกรรม แล้วก็คลินิกแพทย์แผนไทยนะคะ ทีนี้เห็นวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของภาคส่วนต่างๆกันอย่างต่อเนื่องเลย เรามีนโยบายในการที่จะส่งเสริมกิจกรรมต่างๆที่จะไปทำร่วมกับสังคม โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ใกล้ๆยังไงบ้างคะผอ.
ก็มันเป็นภารกิจของสถาบันอุดมศึกษาทั่วไปนะฮะแต่แต่ผมนี่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งหนึ่งนอกจากได้เครือข่ายแล้วก็เป็นการไปกระชับมิตรแล้วก็เป็นการไปพัฒนาสุขภาพเป็นการไปให้บริการทางวิชาการทางอะไรทั้งหลายซึ่งเราจะไม่ค่อยมีขอบเขตจำกัดนะฮะถ้าถ้าเราสามารถไปได้เนี่ยเพราะมันเป็นการฝึกทักษะของนักศึกษาด้วยนะครับในความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยเขาจะต้องไปเผชิญกับสิ่งเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้เห็นว่า อ่า ทางคณาจารย์ก็ดีนะคะ แล้วก็นักศึกษาก็ดี ก็จะไปร่วมกิจกรรมเพื่อสังคมกันอย่างต่อเนื่องเลย
ครับครับ
ในทุกๆกิจกรรมด้วย แล้วก็เป็นการกระชับมิตร แล้วก็สร้างเครือข่ายเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากบริการทางวิชาการ
ครับ
เรื่องของการจัดการศึกษาแล้ว เรามีคลินิกแพทย์แผนไทยแล้ว เรามีคลินิกทันตกรรมแล้วค่ะ อาจารย์คะ ในตัว อ่า วิทยาลัยมีบริการอื่นๆที่จะให้หน่วยงานภาครัฐก็ดีภาคเอกชนหรือว่าประชาชนเข้าไปใช้บริการบ้างไหม ดิฉันเห็นเขาไปใช้สถานที่จัดประชุม
อ๋อ ครับครับ
อะไรนะ ผู้อาสาสมัครบริบาลผู้สูงอายุกันอยู่เรื่อยเลย
อ๋อ ครับ ครับครับก็เหมือนผู้ดำเนินรายการกำลังพูดเอ่อที่ที่ได้กล่าวไปนะครับตอนนี้เราก็ร่วมกับปกครองท้องถิ่นจังหวัดโทษโทษท้องถิ่นจังหวัดนะฮะอบรมผู้บริบาลผู้สูงอายุ
ท้องถิ่นจังหวัดค่ะ อะฮะ ค่ะ
สามรุ่นก็เกือบสองร้อยคนนะครับก็ตอนนี้กำลังดำเนินการอบรมเพื่อให้เขาสามารถไปทำงานได้ในต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะฮะตามนโยบายของรัฐบาลนะครับก็นี่ก็เป็นความร่วมมือกับภาครัฐกับหน่วยงานอื่นซึ่งเรามีศักยภาพเพียงพอมีสถานที่มีอาจารย์มีวิทยากรสามารถให้การอบรมได้นะครับนอกจากนั้นก็ที่ว่าที่
อืม
อาจจะไปขอใช้สถานที่ในการจัดประชุมที่เป็นทางการไม่เป็นทางการนะครับ แล้วก็รวมทั้งสามารถจะไปอะไรฮะ จัดงานแต่งงานหรืออะไรทั้งหลายซึ่งมีผู้ไปใช้บริการบ่อยมากนะครับ
อืม อ๋อ เหรอคะ?
เพราะผมมีพื้นที่ทั้งหมดอะแปดสิบไร่
ค่ะ
ซึ่งมีที่จอดรถมีอะไรที่มากพอควรนะครับ
ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะไปใช้บริการนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อประสานงานไปได้ มีสถานที่กว้างขวางพอที่จะจัดกิจกรรมแบบ New Normal ด้วย
ครับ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 
ค่ะนะคะ ก็เป็นบริการ อ่า ที่มีให้นะคะ ในส่วนของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร ทีนี้นอกจากหลักสูตรที่เราจัดการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เรียนแค่ สอง ปี หรือปริญญาตรี สี่ ปี คราวนี้ผู้ปกครองก็คงอยากจะทราบแล้วล่ะว่า สมมุติถ้าฉันอยู่ต่างจังหวัดล่ะ ส่งลูกมาเรียน ที่นี่มีหอพัก มีการดูแล มีการส่งเสริมยังไง เคยติดตามข่าวว่าในวิทยาลัยนี่ คือส่งเสริมให้เด็กปลูกพืชหรือจัดบริเวณให้มันดูสวยงามอะไรพวกนี้ค่ะ หน้าบ้านน่ามองประมาณนั้น
อ๋อครับครับครับเรื่องการดูแลหอพักนี่ก็ดูแลเหมือนพ่อกับแม่
เรามีหอพักให้ใช่ไหมคะ?
ดูแล ใช่ใช่ครับสำหรับเด็กปีหนึ่งเนี่ยทุกคนเราจะให้พักหอพักข้างในนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ถ้าปีชั้นสูงสูงขึ้นถ้ายังมีหอเหลือยังมีที่ที่ว่างเหลือเราก็จะให้เขาพักจนกระทั่งเขาสำเร็จการศึกษานะครับ
ค่ะ
ยกเว้นในบางปีที่มีเด็กจำนวนมากเราก็อาจจะให้เด็กชั้นปีสูงๆเนี่ยไปพักหอข้างนอกนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ส่วนไอ้เรื่องที่ว่าไปทำนู่นทำนี่เนี่ยเด็กบางคนเนี่ยอยู่ที่บ้านอาจจะถูกเลี้ยงแบบคุณหนูนะแต่มาอยู่มาอยู่ที่เราเนี่ยก็ต้องมาหัดนะเพราะว่าเขาจบไปเนี่ยเขาจะไปอยู่กับชุมชนนะครับก็
อาค่ะ อืม
ฝึกคุณลักษณะให้เขาเป็นคนสามารถเข้ากับสังคมเข้ากับเพื่อนนะครับรู้จักอะไรพัฒนานิสัยบุคลิกอะไรต่างๆนะครับที่ผมก็จะมีโครงการ
อืม
ทำเล่นๆเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพเนี่ยที่นั่นก็จะมีเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยเด็กทุกคนก็ยังมีเวรมีอะไรเข้าไปทำนะ
ค่ะ อ๋อ
จริงๆวัตถุประสงค์หลักเนี่ยผมไม่ใช่โรงเรียนเกษตรแต่ว่าเพื่อพัฒนาลักษณะนิสัยเขานะครับ <chuckles>
เพื่ออืมค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นวางใจได้ค่ะ บุตรหลานเข้าไปเรียนเนี่ย คือก็เหมือนมหาวิทยาลัยทั่ว ๆ ไปนะคะที่ปีหนึ่ง
ครับครับ
คือให้โควตาเด็กปี หนึ่งก่อนที่จะเข้าอยู่หอใน
ครับครับครับ ครับครับครับ
ทีนี้ในพอขึ้นปี สอง มันก็จะมีการจัดสรร ถ้าเกิดว่ามีห้องเหลือพี่ ๆ ปี สอง ก็อาจจะอยู่ต่อได้
ครับครับ
นะคะตรงนี้ แต่ว่านั่นแหละค่ะ อยู่ข้างในก็เหมือนลูกเหมือนหลาน
ครับครับ
จากที่อยู่บ้านไม่เคยทำอะไรเลย ก็ต้องมีความรับผิดชอบร่วมกัน
ครับครับ
อ่าค่ะ แล้วก็ที่ส่งเสริมให้ปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรพวกนี้นะคะ ก็เป็นการฝึกนิสัยของเด็กนั่นเองนะคะเขาจะได้แบบมี
ครับครับ
มีความภาคภูมิใจเนาะ ผักปลอดสารพิษตัวเองปลูกมาได้ ได้มาบริโภคด้วยอะไรด้วย
ครับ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 
นะคะ แล้วก็เติบโตไป เพราะน้อง ๆ ต้องไปอยู่กับชุมชนอย่างที่ผอ.
ครับครับครับ
ว่า การปรับตัวเนี่ยสำคัญมากเลยทีเดียวนะคะ สังคมแต่ละสังคมมันก็จะมีอะไรที่แตกต่างกันออกไป นอกเหนือจากนี้ล่ะคะ วางเป้าของวิทยาลัยเอาไว้ยังไงบ้างคะในอนาคตคะ?
ก็สำหรับอนาคตนี่ก็ เป็นการจัดการศึกษาที่ระดับสูงขึ้นไป ตอนนี้ก็กำลังทำหลักสูตรเป็นหลักสูตรปริญญาโทนะครับ
อาค่ะ
แล้วก็น่าจะเป็นหลักสูตรอีกอันหนึ่ง ซึ่งจะเป็นบริการทางวิชาการเป็นหลักสูตรระยะสั้นอะไรต่างๆเนี่ย เพราะแนวโน้มในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นชุมชนที่มัน ประชากรน่าจะเปลี่ยนแปลงไปทางด้านผู้สูงอายุอะไรมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะต้องเน้น ที่สามารถทำงานได้เร็วๆนะฮะ มันก็น่าจะเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
อบรมผู้ที่จะไปดูแลผู้สูงอายุอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ
ครับครับ
นะคะ เตรียมพร้อมรับสังคมสูงวัยเลย เพราะประเทศไทยก้าวสู่สังคมสูงวัยแล้วค่ะ
ครับ
คราวนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการพวก อ่า เขาเรียกว่าสาธารณูปโภคพื้นฐานนะคะ อาคาร บันได ทางลาดอะไรที่จะรองรับเหล่านี้มีให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหลักสูตรที่จะดูแลผู้สูงวัยก็สำคัญ
ครับครับ
อาจจะเป็นหลักสูตรระยะสั้น
ครับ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 อื่น
ต่อไปในอนาคตนะคะนั่นก็คือการเตรียมการแล้วก็ต่อไม่ใช่เฉพาะปริญญาตรี
ครับ
เตรียมพร้อมสำหรับเปิดระดับสูงขึ้นไปปริญญาโท
ประหยัด ครับ ครับ
แล้วการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรอย่างอาจารย์ในระดับวิทยาลัยล่ะคะ ผลงานทางวิชาการอะไรพวกนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋ออันนี้เพิ่มเพิ่มขึ้นมากเลยฮะเพิ่มขึ้นมากนะเรามีทั้งส่งเสริมให้ไปเรียนต่อทั้งภายในและต่างประเทศนะครับแล้วก็สำหรับศักยภาพเนี่ยด้านพัฒนาผลงานทางวิชาการ
อืม อืม ค่ะ
ด้านรางวัล อะไรต่างๆเนี่ยเราได้รับมากมายรวมทั้งสถานศึกษาเช่นสถานศึกษาปลอดภัยเนี่ยผมห้าปีหกปีติดต่อกันแล้วนะคือทุกอย่างนี้จะพัฒนาไปพร้อมกันทางด้านศักยภาพอาจารย์นี่
ค่ะ
เขียนตำราผลงานวิชาการเนี่ยเรามีอาจารย์ที่ได้รับรางวัลของสถาบันพระบรมราชชนกคือ
อืม
รางวัลระดับชาติทางด้านวิจัยเนี่ย ตอนนี้มีอยู่สองคนแล้ว
ค่ะ
นะครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มั่นใจได้เลยค่ะ ศักยภาพของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังนะคะ ที่พ่อแม่ผู้ปกครองจะไว้วางใจ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องส่งลูกหลานไปเรียนไกลๆ ให้เราต้องเป็นห่วงเป็นใยหรือว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เรียนในจังหวัดนี้ล่ะค่ะนะคะ อีกหนึ่ง สถานศึกษาที่เราภูมิใจนำเสนอเลย แล้วก็มีหลายหลักสูตรมากเลยนะคะ อาจารย์เองก็มีการพัฒนาศักยภาพกันอยู่เรื่อยๆ มีผลงานทางวิชาการที่ได้รับการยอมรับในระดับชาติมา แล้วที่สำคัญคือเรื่องของความเป็นอยู่นี่แหละค่ะ ผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะว่าดูแลเหมือนเหมือนลูกหลานกันจริงๆ สุดท้ายค่ะ ผอ.คะอยากจะฝากอะไรไปถึงพี่น้องประชาชนหรือว่าหน่วยงานภาครัฐที่จะได้เข้ามามีส่วนร่วมกับเรา สนับสนุนเราหรือไปใช้บริการเราเชิญเลยค่ะ
ครับก็ สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกหลานที่จะสมัครเรียน ในปีหน้านี้นะครับขอให้ไว้วางใจได้เลยนะครับว่าเราจะดูแลลูกหลานท่านเนี่ยเหมือนลูกหลานเรานะครับส่วนการบริการนะสำหรับประชาชนทั่วไปตอนนี้เราก็มีบริการด้านทันตกรรมนะครับกับทางการแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็สามารถจะ ขอไปใช้สถานที่จัดงานหรือ จัดประชุมอะไรทั้งหลายรวมทั้งการขอสนับสนุนวิทยากรอะไรทั้งหลายเนี่ยเรายินดีนะครับรวมทั้งให้เราไปร่วมงานนอกสถานที่นะครับในการในเชิงของการบริการเชิงวิชาการ ต่างๆนะครับขอได้ อย่าได้เกรงใจนะครับขอให้ ประสานเข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังนะคะที่มีให้บริการเป็นวิทยาลัยที่เน้นชุมชนสร้างคนคุณธรรมนำภูมิปัญญาพัฒนาสุขภาพอ่าค่ะ
ครับ ถูกต้องเลยครับ
<laughs> ค่ะนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณค่ะท่านผอ.ไพบูลย์ชาวสวนศรีเจริญที่ให้เกียรติสวทตรังของเราและขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะเราจะกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังข่าว สิบนาฬิกาวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับและผู้ดำเนินรายการครับ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต